สวัสดีครับ
แสดงว่าโนอาหิวข้าวแน่เลย กินอะไรก็ไม่รู้
กำลังปลูกหญ้าครับผม
หนูเอาออกมาสิลูก หนูกินอะไรเดี๋ยวแม่ดูดิ
ไข่ไม่ไข่
ดูสภาพ เพิ่งอาบน้ำวันนี้
ไม่เป็นไร
บอกอ้อ
มันมี
ก็ดีอ่ะ
เจ้าเอาแค่เด้อ โอ้ได้เด้อ
ปลูกหญ้าบ่ครับ
พอแล้วนะแม่ไม่ปล่อยแล้วนะ
ปลูกหญ้า <coughs> ปลูกหญ้าครับผม
รู้ไหม แม่ไม่ปล่อยหนูเล่นแล้วนะลูกนะ เล่นแล้วนะ ไม่เอาไม่เอา
ตัวเดียวว่าสิบอกเอามาแล้วอันนี้บอก แต่เบิกจากตรงนั้นเออเอามาดีกว่าจะมีคนกิน เลยเราเลยว่า จะเอาอะไรอีกไหมขนมน่ะ
ครับ
ล้างก่อน
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
การปลูกเราก็ดูปลูกเหมือนจิ๊กซอว์นะครับเนาะ
ปลูกตั้งแต่
ก็เอาเศษออกมาก่อนครับแยกมาดูก่อน เอารูปร่างที่มันใกล้เคียง ให้มันตอด ดู
เอาไปใส่พักอันนี้
เป็นรูปเป็นร่าง
อืม
ใส่พัก
ต้องวาง
เอาเลยว่ะ เออเอาออกค่อยมาเหรอ
เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กิน
อันนี้ของ เจ้าของหูใต้
ไม่ออกไปแล้ว
เอาผ้าไหมคะ
ฮะ
เอาผ้าไหม
ผ้าน้องอยู่ไหน
ผ้าน้องอยู่นี่
ไปตาก นี่อันนี้ก็ได้พี่หนูนะ นี่ตัวนี้
นี่
ผ้าเช็ดตัวโนอาเนี่ยคือใหม่ก็ผ้าเช็ดตัวเขาอีก
เดี๋ยว
เดี๋ยว
พี่เคซี่บอกเดี๋ยวพี่เคซี่บอกว่าเดี๋ยวพี่เคซี่ก็เปลี่ยนเอา
เออเขาจะเปลี่ยนเอาอยู่ค่อยเงินไหล
เดี๋ยว เราแซวซ่อนว่าไงนะ ผ้าเช็ดตัวโนอาสะอาดกว่าคนบางคนซ่อนเงียบกริบเลย เอาผ้ามาลูก
ผ้าอยู่ในจอผ้า ผ้าอีกจ้ะมาหามา
ข้างในข้างใน
บรรยากาศหนาวอยู่นะคะ เย็น
ทดสอบรปภแล้วค่ะ
แมวกับหมาหยอกกัน
ทดสอบความเร็วแล้ว
ไวมากค่ะ
ทดสอบอยู่สองรอบครับ
ไวมาก
กลับมา มาฉันหน่อย งานเข้า
ไปเปิด
หมดแล้วใช่ไหม
กล่องอาหารแมว
หมดแล้วครับ เอาตามนี่ก่อนนะ
ในตู้
รดน้ำ
ดูไหมครับดูได้ไหม
เอ้ยเขา มัน
รดน้ำสิ
ผมร่วงค่ะ
ครับผม
คุณครับผม
นูนอย่าไปลื้อเด้อ นูนอย่าไปลื้อ
หนูหน้าตัวดีเลย
ศูนย์ทดสอบระบบ
อย่าพึ่งนะเห็นนะ
ไม่ไม่ลูกพอแล้วพอแล้วไม่ไปแล้วหนูยังไม่กินข้าวกินข้าวหรือยังยังเนาะ
อันนี้จะได้มัน อ่ะ
เดี๋ยวแม่ข้าวกิน
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วจะลดน้ำนะครับ
เหม็นมากเลย ไปกินไอ้จุ๊กแกน่ะนะ
เอาน้ำใส่ผ้าให้แน่นั่นใส่เอาใส่อีก ยอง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 แหม
ว่าหนูไปล้างปากเล่นเหรอ
ยองยองให้มันเป็นฟองให้แน่นั่น
ไม่ไหวละ
เดี๋ยวล้างดินออกก่อนครับมันอยู่นี่เลย
โอเค
ไปเลย
มือเธอจะได้สะอาดด้วยไง ยองยองลงไปน่ะ
เอามันก็เปื้อนผ้าเธอสิดูสิมือ
ไม่มันเป็นไฮเตอร์อยู่ในนั้นเธอยองยองไปเลย ปิดน้ำก่อนเธออยากให้มือเธอออก
อะไรยองยอง
ฟัน
เอออยากให้มือเธอออกเธอยองเลยนั่นปิดน้ำซะก่อนให้เตอร์สิเบิด
ปากเหม็นมาก
เออ ปิดน้ำก่อนนั่น
เขาไปเจอจิ้งจกได้ไง
น้าปิดน้ำ
เป็นไง
เขาได้กลิ่น
เอาน้ำให้พี่หนูนา
ยัง
เอาน้ำไหมครับ
ปิดเบิดเบาๆเออ โอ้ล้างฮอดปากฮอดคาให้ลูกมาโพดเถอะ
เหม็นมาก
ไปกินหยัง
อ๋อที่กินเมื่อกี้ไป
กินจิ้งจกอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เออ
เป็นกระต่าย
เดี๋ยวผมจับน้ำให้นะครับ
ลูก ลูกชายหล้า
โอ้น้ำเข้าจมูกลูก
เข้าจมูกเข้าจมูก
โอ้โอ้ไม่
มันเว้าได้ก็สิเว้าได้เด้อคือเด็กน้อยเนาะคือเด็กน้อยเนาะ
อย่าทำผม
มันเหม็นมากเลยลูก หนูไปกินได้ยังไงนี่ เด็กๆไหนไม่ดู โอเคหายแล้ว
บอกแล้วอย่างนี้
คนเสริม
บรรยากาศยามค่ำคืน
มันวิ่งได้หมาตัวนั้นหมา
บรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ บรรยากาศดีดีซะ
วิ่งธรรมดาไม่ทันต้อง speed
บรรยากาศดีหลาย น้องนุ๊กทำอะไรจ๊ะ
speed ถึงจะทันนู้น
แกะกุ้งค่ะ
อ๋อแกะกุ้งบ่
ไม่ได้แกะหรอกก็ว่าล้างอ่ะนะ
โอเค
โอ้ยลูกคะ
เห็นคือเอาเลยเอา
เหยียบดิน
กินจะกินจิ้มจุ่ม
แบบว่า อันเราตอนแรกว่าจะเอากันยาวเราบอก
จะได้เร็ว
เออก็ใช่ไง
เอาไหม
จิ้มจุ่มเนาะ
เรา
จะได้เร็วไงแบบ
ไป
เออ
แต่ว่าให้พี่กินแบบหมูกระทะกันไปเลยเพราะพี่อยู่
แม่ขอสาวให้วันนี้ เดี๋ยวเราจะทำของบ้านขอสาว
มีสองหม้อเหรอ
ไม่เราก็เอาหม้อ
เด็กตัวหล่อป่ะ
ทุกที่มันทำง่ายไง
อ่ะ
อ๋อโอเค
แล้วพี่ก็พากันทานเนื้อย่างไปเลย
เกียรติก็มาร่วมงาน
อืม
มันหลายคน
งานมั่นนะ
โอเค
งานมั่นโนอา
วันนี้เฉลิมฉลอง
จัดเลย
เฉลิมฉลองไงพี่มั่น
อันกับใครอ่ะ
ฮะ
อืมพิธีหมั้นของโนอากับ
โนอากับพี่หมี
พี่
โนอา
อ้วน
หมีอ้วน
มั่นกับหมีอ้วน
เออ พิธีหมั้นค่ะ
ดูได้ไหมครับ
ดูได้จ้า เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อย่าบอกนะว่าพี่นาจะทำเค้กแจ่วขม
วันนี้ก็มีเมนูนะคะ อะไรไม่รู้
อย่าบอกว่าเรา
หมูกระทะยั่วๆแซ่บ
บ่เคยกินน้ำจิ้มธรรมดาเรากินแต่แจ่วขมกับ หมูกระทะ อย่าบอกนะ
ไม่ว่าเขากินแต่ได้ทำไมเตียว
ถ้าเราไม่รีบปลูกมันเดี๋ยวมันจะตายก่อน
ใช่ไหม
อันคือหญ้ามาเลเซียครับผม
ต้องกิน
เหรอ
ครับผมหญ้ามาเลเซีย
กล้วย
มันจะแผ่ไหม
ก็จะออกไปเรื่อยๆแหละครับ
ที่บ้านเราเยอะเนาะ
อืม
มันตายยากใช่ไหมครับพี่ท่าน
ฮะ
มันตายยากใช่ไหมหญ้าพวกนี้อ๋อ
ตายยาก
มึงว่ากูตายยากเหรอ
มันไปซื้อ200
มึงว่ากูตายยากเหรอ
เคซี่ตายยากใช่ไหมครับ
มึงพูดดีๆนะ
ย่า หมายถึงย่า
อ๋อ หญ้า
อย่านะ
ไม่ใช่เคซี่ใช่ไหมครับ
ตายยากจริงๆแพ้แพ้
อืม
เคซี่ไม้ถูพื้นอยู่ไหนแล้ว เห็นเมื่อกี้เห็นอยู่ไหนนะ
ออกมานะ
เออไม่เป็นไร เอาไปทำอะไร
มันจะมาถูตรงนี้ไง
อืม
ไหนดมดูซิหายเหม็นยัง หายเหม็นยัง เดี๋ยวสาวไม่ชอบนะ ตัวเหม็นน่ะ เดี๋ยวแม่เอาแป้งมาทาให้
เรียกไปสักเถอะ
ตอนไม่เอาก่อนเดี๋ยวไม่แป้ง ต่อไปไม่แป้ง
กินเลยไหม
ครับ
แป้งนานอยู่บนบ้านแน่เลย
มีหมาตัวอื่นเข้ามาในพื้นที่พี่ครับ โนอาวิ่งไล่ครับ
นะ
ไล่ครับ
มาไล่เขาเหรอลูก
ไล่เขาออกไปจากพื้นที่เขามา
ทำไมนะ
เขามากัดใช่ไหม
เจ้าที่เหรอลูก
เขาจะมากัดครับ
เออเขามากัดใครสักตัวหนึ่ง
เจ้าที่นี่แรง
เออ
เจ้าที่แรงเลยเหรอลูก
เจ้าที่แรงงูนะ
โอ้เขาเก่งเด้อเขา
ตัวเล็กๆนี่ไม่กลัวนะ
เออเขาไม่กลัวหมาใหญ่เขาไล่เลย
ไม่กลัวค่ะ
ไม่กลัวเลย
หมาใหญ่3-4 ตัวเห่าบ้องมองไอ้นี่เดินเฉย
เออ
เหมือนเจ้าสาม
แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เขา
เหมือนไม่
เหมือนเจ้าสามแม่
ไล่หมาใหญ่
เหมือนไม่สนโลกอะไรเลย
ควร
เออ
ถูก
ตัวเล็กๆแบบนี้
สุดยอดครับ
หนูเห็นแบบนี้สีแดง
เออ
อะไรลูก
สุดยอดนะฮะ
สามเจ้าสามแม่ควรเห็นแบบนี้สีแดงตัวเป็นแบบ